วันนี้มาเที่ยวทะเลครับ แต่ว่าดูจะมาเที่ยวทะเล
เจอฝนไหม
เมฆ ตั้งเขา
อากาศก็เป็นใจเป็นใจวะ
อึมครึมอึมครึม
ไม่ใช่คนบุรีรัมย์เลยคือ
เออ กระครึ้มกันครึ้ม
อย่า
ผม
สงสัย
พูดจะมาว่าผมเป็นเขมรนะใครบอก
ไม่ใช่เขมรเออ ผมไม่ใช่เขมร
เออ
แม่เขารู้ได้ไงว่าหนูเป็นเขมร
สงสัย
หนูไม่เคยบอกเขาเลยนะ
สงสัยไปถึงทะเลเนี่ย สงสัยจะต้องหลบฝนแล้วแหละไหนดูหน้าหน่อยสิ ลูกเขมรปะ
เล่นน้ำฝนลูก
หนู
เฮ้
เขมร
ไม่ใช่ลูกเขมร
ยลูกเขมรนี่
พ่อเขารู้ได้ไงว่าหนูเป็นเขมร
ครึ่งลูกครึ่ง
เฮ้ยอันนี้ลูกอะไร
ครึ่งลูกครึ่ง ครึ่งลูก
อันนี้ลูกสมุทรสาคร
ครึ่ง
อ้าวครับมุ่งหน้ามุ่งหน้ามุ่งหน้าทะเล
ครึ่งลูก
ตะเล
บางขุนเทียนพัทยา
หาดจอมเทียนไม่ใช่หรอบางขุนเทียนมันนู่น
เฮ้ย
เออมั่ว
อะไร
หาดจอมเทียนไม่ใช่บางขุนเทียน
หาดจอมเทียน
เออ
บางขุนเทียนมันอยู่สมุทรสาคร
เออได้แล้วไปจอมเทียนจะไปบางขุนเทียนซะแล้ว
ไม่พ่อต้องบอกด้วยว่าหน้าฝนก็มาเที่ยวนี่ไง
เออ
มีใจก็ตามมาเด้อหน้าฝนมาเที่ยวทะเลเล่นทั้งน้ำฝนเล่นทั้งน้ำทะเลสุดยอดไปเลย
เออ เออ
คนอะไรจะได้เล่นน้ำตก
ถ้าหน้าแล้งเราก็ไปเที่ยวน้ำตก
เออ
สุดยอดมาก
ไปเล่นได้แค่โขดหิน
ความคิดที่
เป็นคอนเซ็ปต์ของบ้านนี้
สุดยอด
ใช่ใช่ เราไม่อยากเหมือนใคร
สวัสดีครับเข้า .com ครับ วันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับมีโอกาสมาเที่ยวชายหาดนะครับ บางขุนเทียนนะครับพัทยานะครับไม่ใช่เฮ้ย
หาดจอมเทียน
จอมเทียนนะครับหาดจอมเทียนนะครับไปสองครั้งแล้วนะครับ หาดจอมเทียนนะครับพัทยานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะเก็บของสวยๆไปฝากนะครับ ผู้เฒ่า .com นะครับติดตามด้วยครับ เชิญเลยครับ
แน่เลยลิปเขียวอ่ะ
ทำไม
ออก เออดูของกิฟสิของชัดสี่อ่ะออกไม่รู้กี่รอบแล้วนะ
หาชาตินี้ไปถึงชาติหน้า
อะไรบ้าง เป็นไงบ้าง ไม่ค่ะอย่าถ่ายดิเขิน
คุณน่าถ่ายรูปแล้วหน้าร้านชายเลยนะ
เอารีวิวหน่อยเร็ว
เฮิร์บทาลิปแล้วเฮิร์บ
เอารีวิวหน่อยเร็ว
เดี๋ยวจะโดน น้ำ
เอารีวิวเลย
เฮิร์บเมื่อกี้ทาลิปสวยปะ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม อยากทาไหม เอา
ใช่ไหมคะแม่ค้า ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะโดน
เอา
เดี๋ยวผีหยอกผีหยอกแล้วน่ะ
อะไร
รีวิวอาหารดิ
ทำไมไม่ตั้งกล้องอะอย่างนี้เขินนะไม่เห็นตัวเอง
อ้าวบ้าหรือเปล่า
อันนี้มา
พ่อกินนะ น้ำเพิ่มไปกินแบบ
อันนี้นะคะอันนี้คืออย่างแรกนะคะอันนี้คืออะไรคะ
มันชื่อเมนูอะไร
ผัดฉ่าทะเลนะคะทุกคน
หมดเลย
เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
หมดเลย
ชิมดิชิมดิ
นะคะ
เราจะแย่งกันดิ
ชิมนี้ตรงไหนก่อนนะกินไปหมดเลย
หมดแล้วนะ
นี่นะคะอันนี้คือปลาหมึกนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ
อ้าวนึกว่า
ล้างปาก
มันจะมีความแบบ
เอาทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อยอร่อยขนาดไหน
อร่อยมาก
กินปลาด้วยกินปลาด้วย
มันจะมีความแบบว่านัวๆแล้วก็หอมเครื่องผัดฉ่ามากๆเลยค่ะทุกคนเผ็ดกำลังดี
ตอนนี้เรากินที่ไหน
ถือว่า
กินที่ไหนร้านไหน
เรากินที่หาดจอมเทียนนะคะทุกคนตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงแล้ว ทุกคนกำลังหิวพอดีก็กำลังกินกันอยู่นะคะ
ล้างปาก
ไหนมีอะไรอีก
กินน้ำปาก แล้วจะดูหลอด
แล้วก็มีปลากระพงนึ่งมะนาว
เฮ้ย เขาก็ไม่ตำเหลาทะเล
เอาคนนี้ชิมมาดิ วิวหน่อยเร็ว
นี่นะคะทุกคน ก็
เปิด
อร่อย
คนเห็นเขาคนไหน กินมัตตบาน กินมัตตบานเหรอ
เอาครบยังคนถ่ายจะได้กินที
แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นส้มตำทะเลนะคะทุกคน
ไหนดูที่ทะเลยังไง
มันจะมีกุ้ง หอยปลาหมึกแล้วก็จะมีกุ้งแล้วก็มีส้มตำ นี่นะคะเราก็จะมาชิม อืมนัว
ไหนทำหน้าแบบฟินๆหน่อยดิ
อ๋อ
<laughs> ไอ้เจมส์มาฟินหน่อยดิเร็ว
อ๋อ
<laughs>
เอาไหมอ๋อ และนี่นะคะ มาชายหาด สิ่งที่ดังที่สุดก็คืออะไรคะทุกคน คืออะไร คือไก่ย่างค่ะ ไก่สีเหลือง
เกี่ยวอะไรกับชายหาดวะเนี่ย
มันชลบุรีก็ต้องไก่เหลืองไงไก่เหลืองอร่อยอ่ะทุกคนอ่ะจริงๆ
หรอ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
เออ
รู้สึกว่าแบบไก่อ่ะมันจะมีความมันแล้วก็มีความชุ่มน้ำที่แบบไก่ที่อื่นทำไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
อร่อยมากต้องมาลองค่ะ
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
โดยเฉพาะหนังไก่อร่อยมาก
เออถ้างั้นทีหลังต้อง
เออคุณเส้น
คิดถึงไก่ต้องมาที่
อะไร เอ็ม
ชลบุร
บุรี
ี
อ่ามีอะไร
อย่าไปลูกนี้
แล้วก็มีหอยนางรมค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมสดๆเลยคือ
เออมานั่งกับแม่นี่มา
ไม่คาวเลยแบบไม่คาวเลยสักนิด คือเหมือนเราไปกินถึงถิ่นอ่ะ มันก็ทำให้สดแล้วมันก็จะหวานแล้วหอยตัวใหญ่มาก อันนี้ขออนุญาตข้ามไปนะคะ
มานั่งกับแม่มานั่งพักก่อนเร็วมานั่งกินข้าวก่อน
เพราะว่าเครื่องเยอะมากไม่มีเวลากินนะ
เออ
มาเร็ว
แต่จริงๆน้ำจิ้มก็อร่อยจริงนะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
มา
ต่อไปก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
ไหนดูดิตัวขนาดไหน
ไหนดูกุ้งสิ
นี่
ว้าว กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
แต่อันนี้อร่อย
เอาไหนไหนแม่ลอง
แม่ลองชิมสิ
โชว์วิวหน่อยดิ
ของเขาอร่อยจริงอร่อยจัง
เออ
มาทุกครั้งกินทุกครั้ง
เออ
ของเขาจริงจังเส้นเหนียวนุ่ม
นู่น
ยอดค่ะ
ปกติไปหาดชลบุรี
อร่อยอร่อยหรือร้อนอร่อยหรือร้อน
เออวุ้นเส้นอ่ะ
ไหนเจมส์ดูดิ
อร่อยไหม
อร่อยขนาดไหน
ยังไม่ได้กินแล้วอร่อยแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ
ไหนเอ๊บเอ๊บ
เอา
เอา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 
นี่นะคะ แล้วก็จะมาชิมนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบกินในรอบไม่รู้กี่ปี
เออ ขนาดนั้นเชียว
มาพอมา เอาโฟกัส
โอเค
ก่อนซ้าย
เอาไหนพี่ไหนลองชิมมาดิ นะ
มากินเถอะคนถ่ายน่ะมากินเถอะ
ฮะ อร่อยไหม ฮะ <laughs> เดี๋ยวสิคุณถ่ายทางยังไม่อิ่มเลย
มากินนะ
ฮะ
ยังไม่อิ่มเลย
ฮะ ทำไมไม่ยิ้มอ่ะลองกินดิ โอเคครับช่วงนี้นะครับสำหรับในช่วงรีวิวอาหารนะครับก็
เออนั่งตรงนี้อะไรนั่งนี้
จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรา รีวิวเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ
มัมมี่มัมมี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับก็ประมาณเกือบบ่ายสองนะครับ ซึ่ง บรรยากาศ ชายทะเล ที่นี่นะครับก็ จะเห็นมีคนค่อนข้างจะคึกคักแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับการเล่นน้ำทะเล นะครับเดี๋ยวติดตามไปกันนะครับผม
Can't explain. Ooh, you said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell Me twice. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my heart until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, Cupid made a shot straight into my heart. Oh.
Yeah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah.